ไม่ใช่แค่หนึ่งแต่ว่ากินไม่อั้นเลยค่ะ บุฟเฟ่ซีฟู้ดและซูชิฟัวกราแบบจุกๆ ชิ้นใหญ่ๆ แบบเต็มคำ ที่ The Emerald Coffee Shop ตอนนี้เขาจัดธีมน่ารักมาก ยกความคุ้มให้กับที่นี่เลยค่ะ เพราะว่าเมนูไฮไลท์เขาเยอะมากๆ ทั้งซีฟู้ดทั้ง on ice และปรุงสุกขาหมูของที่นี่บอกเลยว่าพลาดไม่ได้ฉ่ำสุดๆ กุ้งแม่น้ำเผา และยังมีเมนูไฮไลท์ที่เปลี่ยนไปตามวันด้วยนะคะ เจ็ดวันเจ็ดเมนูเลย และไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือฟัวกราแบบไม่อั้น ชิ้นหนากำลังดี burn กันแบบสดๆ ร้อนๆ และขบวนอาหารญี่ปุ่นทั้งซูชิซาซิมิและยังมี Four Kings ซูชิพรีเมียมทั้งวากิวปลาไหลญี่ปุ่น และแซลมอน กุ้งหวาน แล้วยังมีเทปันยากิอีกนะคะรายนี้จัดเต็มบอกเลย อาหารจีนก็มาลายอาหารหลากหลายจนเลือกทานไม่ถูกเลยค่ะข้าวต้มปลากระพงก็ต้องโดน หรือใครอยากทานแซ่บๆยำส้มตำก็มีนะ ไฮไลท์รวมๆต้องใส่ให้ในแคปชั่นนะ ซึ่งถ้าใครมาทานช่วงคริสต์มาสหรือปีใหม่ก็จะมีเมนูพิเศษเพิ่มอีกด้วยค่ะ เฉพาะเดือนธันวาคมนี้โปรส่งท้ายปีแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นไม่รวมกับวันเทศกาลนะ แกคุ้มขนาดเนี้ยก็ต้องรีบลากแฟนตามมาแล้วไหมอะ